โยนะวัสสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Time to Hunt นะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นเกมแบบว่าแนวล่าแย้นะครับสไตล์มอนฮันของประเทศจีนเคอตรึงนะครับ วิธีการดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับ ไปโหลดกันมาได้นะน้องๆนะมีได้ในส่วนของ Android นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ iOS นี่ไม่รู้แล้วว่ามาหรือยังนะครับโกหนวดโกตรึงมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ นี่เราก็กดที่ quest ได้เลยนะพี่เล่นบนมือถือ Lenovo Legion Duel 2 นะคนดูนะโคตรโอดโคตรตรึงโคตรอันตรายอะพี่
想什么呢？
นะ อันนี้ก็ quest ในส่วนของเราต้องการที่จะตีหาของนะครับ เอาชุดมาใส่นะแอสเอ้ย โคตรตรึง ว่าจะไปเล่น Call of Duty Warzone สักหน่อยเซิร์ฟมันปิดหรือยังไงนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับคนดูนะ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นการอันนั้นชุดนะโอเคเดี๋ยวเรามาก่อนครับ ดูก่อนสิ ใส่ชุดก่อนละกันโอ้ตีบวกชุดไปแล้วนี่ว่าโอเคเมื่อกี้นี้นี่อะไรอ่ะ เอ๊ะมีของขวัญอ๋อรับของนะครับ ต่อไปกด quest นะฮะไปลุยอันนี้เราได้ชุดมาใหม่นะ เกมนี้สนุกอยู่นะครับคนดูมีคนเล่นอยู่นะครับโอ้ในจีนก็ถือว่าเยอะนะจีนประเทศเดียวแม่งไม่ต้องไปเปิดประเทศอื่นอ่ะ <laughs> จีนประชากรมันเยอะนะครับเกมมัน
你是来办正事儿，还是来找乐子？问问是不是很香？怎么样？要不要尝尝？
โคตรเยอะนะผมบอกเลยฮะ โอ้อันนี้กินไม่ได้เลยไม่มีอะไรกินได้เลยนี่ว่าตุย ไปลุยเฮ้ยมันเมื่อกี้ที่มันมี
要不要来瓶冰镇啤酒？
คนใส่ชุดอะไรด้วยไปสกู
闻闻是不是很香？
ให้ซื้ออะไรล่ะผมไม่มีวัตถุดิบซื้อของเนี่ยอะ
怎么样？要不要尝尝？
ได้ไหมอ๋อได้เหรอวะ ได้อ๋อต้องใช้เงินเอานะครับอย่างนั้นน่ะโอเค very good ไป ส่งเนื้อหนังมังสาคืน
今年这么热，得多备点汗巾。
เวสสักหน่อยว้าว คุยต่อครับ
太还没上来。
นี่อะไรอ่ะซื้อยาอ๋อซื้อยาเข้าไปไว้ ไปทำ quest นะท่านผู้ชมร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
今年这么热，得多备点汗巾。
อันนี้เสร็จแล้ว โอเค quest นี้เสร็จแล้ว very nice โอเค ไปลุย ว้าวไปด่านบอสแล้วนะคนดูนะ จริงๆเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ พี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอกวิมันให้เรามาทำอะไรอีกแล้วนี่ quest นี่ ให้มาล่าเจ้านี่สินะ โอเค bye กะ เป็น quest รายวันหรือเปล่าวะก็ดูไม่ชัวร์นะฮะ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ไปเราจะไปล่ามันเลย Let's go นี่รอๆเท่ๆยังรอยังเท่ยังตรึงคนดูดูดิ เฮ้ย ม้วนตัวลบครับเอาอาวุธขึ้นมายังไงนี่ลืมเลย อ๋ออาวุธขึ้นมานี้โอเคเฮ้ย เอาอะไรไม่ได้ปรับปุ่มเหรอวะผมจำได้ว่าผมปรับปุ่มไว้อยู่นะเกมนี้ ไป เฮ้ย มาดิมาดิ โคตรหล่อโคตรตรีโคตรตรึง ยาวลบก่อนลบก่อนคนดูแม่งยังไม่ได้ปรับปุ่มเลยขออนุญาตปรับปุ่มแป๊บเอาล่ะคนดูหลังจากที่เราปรับปุ่มมาแล้วนะครับคนดูนะเราจะมาจัดการมาสักหน่อยมาดิมาดิเอ้ยไปไหนน้องโชว์ดาบตึงๆสักหน่อย นี่ เดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวได้เจอกัน ฟันเข้าไปจั่วเลยนี่จั่วจิมูจัวโอ้ยโอ้ยแรงอยู่นะ กินยาก่อนสวบสวบ สวบ อ้าวล้มล้มไอ้ยักษ์นี่มันล้ม เอา กินยากินมันปิงคนดูเกมแม่งปิง เมื่อ <laughs> กี้นี่ฟันไปรอบนึงมันดีเลยนะคนดูนะ เอ้ยเอาดิ จัว โดดลบก่อน เคาน์เตอร์นี่เป็นไงล่ะ เจ็บอยู่นั่นน่ะฟันฟันเขาหลุดเขาหลุด เขาหลุดเขาหลุด นี่ หลบครับโดดหลบ โอ้ มาดิมาดิ เฮ้ย มาว่ามาว่าคนดูเอาดิหันหน้ามา ไปลุยต่อครับ ซับเลยวู้ฮู้โดดลบครับ มันไถมันไถมันงัด งัดเหลอ ติดมือนั่นน่ะติดมือนั่นน่ะล้ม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 คนดูมึงตุยตุยเย่แน่อื้อ อื้อ skill หน่อยครับ แอสเอ้ยแอสเอ้ย แอสเอ้ยแอสเอ้ยเจ็บนะเจ็บนะบอกก่อนนี่นี่เป็นไงล่ะตายครับ โคตรรอโคตรีโคตรตรึง นี่ quest มันให้เรามาหั่นเนื้อแน่นอนเลยนะคนดูนะ ยังฟันไม่หยุดเลยนี่ แบบนึงนะคนดูเราต้องเอาปุ่มลงสินะ ใช่ไหม ปุ่มหั่น แบบหนึ่งปุ่มหั่นผมจะให้เป็นปุ่ม F เนาะคนดูนะอันนี้พี่ ใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นต่อเอานะครับวิธีการต่อโดยใช้เมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูหั่นก่อนเลยละกัน นี่วู้ฮู้ยังตรึง เย้ ชัว หล่อๆเท่ๆละกันนะคนดู มุมนี้สวยๆโอเค เอ้ย เดี๋ยวไปเก็บตรงนี้ก่อนมันมีเขาอยู่นะครับ เสียอย่างเดียวนะถ้ามันเปิดในไทยนี่เป็นอะไรที่ work มากเลยนะครับผมพูดเลย เก็บก่อน หั่นเฮ้ยข้างหลังน่าจะมีนั่นนะน่าจะมีเนื้อใช่ไหม โอเค ตัวนี้มีหางอะสัตว์ประหลาดมีหางนะคนดูนะ หั่นได้4รอบ โอเค quest เสร็จแล้วไปอ่ะ เสร็จแล้วจ้า quest เชด ยังรออย่างที่ยังตรึงอ่ะ อันนี้เราได้วัตถุดิบนะครับมาไปทำน่าจะไปทำ quest นะได้ฟรีเองเหรอวะ โอเค ไปออกวู้ฮู้ หน้าโหลดวอลเปเปอร์โคตรแรม ยังแรมยังตรึง ไปจ้า มีเราล่ามาเซตนะมีคนมาตบมือยืนตบมือให้เราวะ นึกถึงตอนเล่นสไตล์แนวมอนฮันนะมอนฮันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เย้เฮ้เฮ้บอย ไงต่อหรือ ไปฮะ เอาล่ะคนดูไปต่อเลยนะครับ quest ต่อไปให้ทำอะไรเอ่ย เย้ มันเป็นเกมที่สนุกเหมือนกันนั่นเนี่ย คนไปไหนกันหมดคือคนมันเวลเยอะมันก็ไปที่อื่นกันแล้วแหละนะคนดูนะ ตอนนี้มันจะเป็นแบบโซนแบบสำหรับคนเวลน้อยอยู่นะฮะ
你是来办正事儿，还是来找乐子？
โอเคเดี๋ยวมารับ quest นะครับ ไป
要不要来杯冰镇啤酒？
อ๋อให้ไปที่ป้ายใช่ไหม quest โอเค นี่เป็นน่าจะเป็นจุดรับ quest อยู่นี่นะอยู่ป้ายเนี่ย หรือเปล่าหรือคุยกับ เจ้าคนนี้หรือเปล่า
学者们的笔记的确不好懂，不过
เป็นป้ายล่าบอสใช่ไหม
可以借阅老村长的猎人图鉴。
โอ้มันจะมีบอกนะครับว่าเราต้องไปล่าอะไรที่เราไปล่าได้สินะ อันนี้ทำไปแล้วใช่ไหม โอ้เราทำไปแล้วนะคนดูถ้าไหนยังไม่ทำมันจะขึ้นมาอย่างนี้ไปบอสนี้ละกัน ยาวด้วยโคตรึงไอ้พวกนี้มันเท่จังวะมันขี่นั่นเอ๊ะมันถ้ามันเปิดเซิร์ฟไทยนี่เป็นอะไรที่แรมนะ รอเปิดอยู่นะครับไม่รู้จะเปิดชาติไหนดู <laughs> เกม มาแล้ว ลุย quest เลยดีกว่า อ๋อนี่เป็นแผนที่นะแผนที่ชั้น เฮ้ยนี่ใช้2อันนี่เห็นไหม quest มันจะขึ้นเลยถ้ามันใช้นะครับ โอเค2อันแล้วก็ขุดเดี๋ยวไปหาขุดดูก่อน นี่เก็บ1อันเบอร์รี่ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อ้าวแม่งเก็บไม่เข้าตัว โอเคโอเค ได้ละได้ละ มีเขียนบอกอยู่นะครับ นี่ขุด ขุด ขุด โหตรึง โอเคสวยครับพี่ ต้นไม้นี่ต้นไม้น่าจะใช้ประมาณ2อันนะผมคิดว่า2ต้น แอร์ซื้อแอร์ซื้ออ้าวไม่ได้ใช้เราต้นไม้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวต้นไม้ ไปลุยต่อครับ กดผิดกดผิดบลูเบอร์รี่ต้องเก็บบลูเบอร์รี่สักหน่อย5อันนะมันให้เก็บบลูเบอร์รี่5อัน ได้เวลีตึง มาดิมาดิ ไปเลยจ้า เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ ฟัน ฟัน ตาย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 1ตัวมันได้ฆ่า2ตัวนะครับนี่แน่ นี่แน่ โคตรอำมหิต อำมหิตจิตพิศวาส เก็บจ้าเก็บของจ้าสวยครับพี่ ไป ไอ้จะเซฟหัวใจเอาไว้ในโซนของเธอ โอ้โหวิ่งไปก่อนครับเก็บโอเคตรงนี้ quest มันมีแค่นี้นะนี่ quest อันเนี้ยนะครับถ้าเป็น quest อื่นมันก็นั่นได้อยู่นะนี่โอเค quest เสร็จแล้ว ออกเลยจบแมทนะ หัวตรึง มา นี่ได้รับของมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปแบบว่าเอาของไปนั่นนะ โอเคมันเกมมันค่อนข้าง ping อ่ะคนดูมันอยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลมันอยู่ไกล เอเวอร์เดอะพูเบบี้ เดี๋ยวไปครับเดินไป ส่ง quest หน่อยนะเนี่ย โอเคนี่น่าเป็นจุดที่ส่ง quest นะครับ เอาของอ๋อไม่ใช่จุดส่ง quest มันเป็นจุดโหลดของ store นะดูจากทรงแล้วนี่ อ้าวจะโหลดของมาทั้งหมดมายังไงล่ะทีนี้ผมจะเอาของไปเก็บทั้งหมดเลยนะนี่ ไปออนเซ็น โอเคแค่นี้พอ ไป มี quest ให้ไปทำต่อแล้วนี่ เดินมาก่อนนะครับว้ามาน้ำพุออนเซ็นว่ะ ตัวตรึงเข้าไปจ้าโอ้แม่งเอ้ยชอบหน้า <laughs> ชอบหน้าไอ้นี่จริงๆเลยนะคนดู นี่น้ำพุนะครับแช่น้ำพุได้โอเค ใช้1ใบ ไปเลยจ้า แต่ไปแช่น้ำพุเด้อ วู้ฮู้ เฮ้ยดูสาวแช่น้ำพุว่าเอาไม่ถอดชุดเลยหรือ <laughs> เกินไปนะ มันกลัวมันโป๊เกินไปแน่นอน โอเค2 นาที เรียบร้อยครับผ่อนคลาย มา เวทต่อไปฮะ ให้ทำอะไรต่อเนาะ quest นี่ แต่ต่อไปจ้า
好的工具能让你采集效率翻倍。
รับมือโนตึงโอเคอุ้ยนี่น่าจะเป็นของดีนะดูทรงแล้ว พันธมิตรพันธมิตร
收集怪物的弱点可以帮你更容易取胜哦。
โอเค quest ต่อไปอันนี้ใช่ไหมที่มันให้ไปทำไปเลยสิโก้ย โคตรึงโคตรึง ลุยเลยนะครับพี่ เอาละคนดูไปไล่แยกเลยนะครับคนดูนะมันให้ไป นั่นไงตีบอสใหญ่แน่นอนเลยนะคนดูดูจากทรงแล้วเนี่ย <laughs> ไปเลยจ้าวู้ฮู้ เอ้ยนี่ไงนี่ไงเก็บของเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่มันน่าจะให้เราไปล่าแย่แหละ ดูจากทรงแล้วนี่เข้ามาแล้วว่ะอันนี้เป็นบอสใหญ่ที่เราต้องไปลุยใช่ไหมโอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกม Time to Hunt นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายในคลิปนะคนดูได้สำหรับวันนี้พี่โคตอนก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนกับพี่โค channel ว่าเป็นกำลังใจได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้านี่ไอ้เจ้าอ้วนไอ้เจ้าอ้วนเป็นไงล่ะตาย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย